จังหวัดอุทัยธานีจัดพิธีปฏิญาณตนและดื่มน้ำสาบาน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ณ วัดห้วยขานาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองหนองยาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี นายธีรพัฒน์ คชมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานพิธีปฏิญาณตนและดื่มน้ำสาบาน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด อำเภอหนองฉาง โดยมีนายวิทูล สิรินุกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พลตำรวจตรีณรงค์เดช ศักดิ์สมบูรณ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี นายอำเภอหนองฉาง ส่วนราชการ ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายธีรพัฒน์ คัชมาศเป็นประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนายอำเภอหนองฉาง เป็นผู้กล่าวคำปฏิญาณตนและดื่มน้ำสาบาน ประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด ทั้งนี้โครงการดื่มน้ำสาบานถวายสัตย์ปฏิญาณ และประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ข้าราชการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อีกด้วย